สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับขอบคุณครับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์สุดแฮปปี้ที่ลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจวาเลนตินบาโก้กองหลังเพื่อนร่วมชาติพร้อมยกย่องว่านี้จะเป็นการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมครั้งหนึ่งของลิเวอร์พูลอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์กองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาของสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกโรงยกมือสนับสนุนความคิดของสโมสรลิเวอร์พูลที่กำลังมีความคิดที่จะไปคว้าตัววาเลนตินบาโคกองหลังดาวรุ่งจากสโมสรโบคาจูเนียร์ หลังมีรายงานออกมาว่าทางทีมงานแมวมองของสโมสรลิเวอร์พูลนั้นประทับใจในฝีเท้าของกองหลังวัย สิบเก้า ปีรายนี้เป็นอย่างมาก หลังได้เห็นผัก และงานของนักเตะรายนี้ในนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยโคปาลิเบอร์ตาดอเรส ที่โบคาจูเนียร์สพบกับฟลูมิเนเซ่เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาโดยรายงานนี้มาจากเดลี่สตาร์สื่อชื่อดังบนเกาะอังกฤษได้ออกมาติข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของวาเลนตินบาโก้แบ็กซ้ายวัย สิบเก้า ปีจากสโมสรโบคาจูเนียร์สเป็นอย่างมาก และนอกจากลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ก็กำลังเฝ้าติดตามสถานการณ์การย้ายทีมของแบ็กซ้ายดาวรุ่งรายนี้เป็นอย่างมากด้วยเช่นเดียวกัน โดยตามรายงานอ้างว่าวาเลนตินบาโก้นั้นมีค่าฉีกสัญญาที่ถูกมากๆเพียงแค่ แปด ล้านปอนด์เท่านั้น และในตอนนี้ทางโบคาจูเนียร์ส ก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะรายนี้และเพิ่มค่าฉีกสัญญาลงไปแต่อย่างใด โดยคาดว่ามีความเป็นไปได้ที่ลิเวอร์พูลจะคว้าตัวแบ็กซ้ายรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เลย โดยทางลิเวอร์พูลนั้นมองว่าวาเลนตินบาโก้แบ็กซ้ายจากสโมสรโบคาจูเนียร์ส รายนี้จะเป็นผู้เล่นที่สมบูรณ์แบบในการเข้ามาแทนที่ของแอนดี้โรเบิร์ตสันในอนาคตนั่นก็เพราะว่าตอนนี้แอนดี้โรเบิร์ตสันใกล้มีอายุครบ สามสิบ ปีเข้าไปทุกขณะและอาจจะลงเล่นในระดับสูงสุดได้อีกไม่นาน ดังนั้นทางลิเวอร์พูลจำเป็นจะต้องหาตัวแทนในตำแหน่งดังกล่าวนี้เอาไว้ตั้งแต่เนิ่นๆ พร้อมเชื่อว่าวาเลนตินบาโก้คือนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลนั้นกำลังมองหาอยู่ทางด้านของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นั้นก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ถึงวาเลนตินบาโก้ว่าตัวของเขานั้นเป็นแฟนตัวยงของนักเตะรายนี้ ผมมีโอกาสพบกับเขาหลายครั้งที่แคมป์เก็บตัวทีมชาติอาร์เจนตินา และเมื่อผมเห็นตัวเขาในสนามฝึกซ้อมก็รู้ได้ทันทีว่าเขาเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากๆ เขามีความสามารถมากมายและแม้ว่าคู่แข่งจะพยายามแย่งบอลไปจากเขา แต่ก็ไม่มีใครสามารถแย่งบอลไปจากเขาได้เลย ตอนนี้เขายังเด็กมาก แต่พัฒนาการของเขานั้นก็กำลังพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ผมเห็นเขาในสนามหลายครั้งเขาทุ่มเทมากกว่าใคร และเขาจะกลายเป็นกำลังหลักที่สำคัญของทีมชาติอาร์เจนตินาในอนาคต ดังนั้นผมจึงมีความสุขมากๆ ที่ได้รู้ว่าลิเวอร์พูลนั้น ก็กำลังให้ความสนใจในตัวของบาโก้อยู่ด้วยเช่นเดียวกัน และผมก็การันตีได้เลยว่ามันจะเป็นดีลการย้ายทีมที่ยอดเยี่ยมในรอบหลายปีของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกมาการันตีขนาดนี้แปลว่านักเตะรายนี้ต้องมีของอย่างแน่นอน ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าลิเวอร์พูล จะสามารถคว้าตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ได้หรือไม่นะครับ ลิเวอร์พูลพร้อมสู้ทุกราคาในดีลอังเดรและจะไม่ยอมผิดพลาดเหมือนกับดีลมอยเซส ไกเซโด และโรมิโอลาเวียอีกแล้วอัปเดตรายงานข่าวด่วนล่าสุดแบบสดๆร้อนๆในดีลการย้ายทีมของอังเดรหลังมีรายงานว่าในตอนนี้ทางลิเวอร์พูลนั้นได้แสดงความชัดเจนแล้วว่าพร้อมที่ต่อสู้กับทุกทีม เพื่อแย่งชิงลายเซ็นของอังเดรหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีรายงานว่ามีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของกองกลางทีมชาติบราซิลรายนี้เป็นอย่างมาก โดยเฉพาะฟูแล่ม และอาร์เซนอล แต่ถึงอย่างนั้นทางลิเวอร์พูลก็ยืนยันว่าทีมของพวกเขานั้น จะไม่มีการถอนตัวออกมา หากดีลการย้ายทีมในครั้งนี้และปล่อยให้ทีมคู่แข่งปาดหน้าคว้าตัวเป้าหมายที่พวกเขาสนใจไปต่อหน้าต่อตาเหมือนอกับกรณีดีล การย้ายทีมของมอยเซส ไกเซโด และโรมิโอลาเวียอย่างแน่นอน และเมื่อมีการประกาศความชัดเจนออกมาแบบนี้แล้ว และก็เชื่อได้ว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลในบ้านเรานั้นน่าจะมีลุ้นในดีลนี้กันแบบยาวๆนะครับโดยรายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลโคได้ออกมาให้ข่าวว่า สโมสรลิเวอร์พูลนั้นมีบทเรียนจากการพลาดดีลทั้งมอยเซส ไกเซโด และโรมิโอลาเวียไปให้กับเชลซีเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมา ซึ่งถือว่าเป็นดีลที่เจ็บปวดพอสมควรเลยทีเดียวสำหรับลิเวอร์พูล นั่นเพราะในตอนนั้นลิเวอร์พูลมีโอกาสที่ดีที่จะได้ตัวนักเตะทั้งสองรายนี้เข้าสู่ทีมเพียงแต่ว่าลิเวอร์พูลกลับไม่กล้าทุ่มค่าตัวและค่าเหนื่อยเพื่อให้ได้ตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ทีมจนสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเชลซีที่ทุ่มเงินรวบนักเตะทั้งสองรายนี้ไปร่วมทีมได้แบบหน้าตาเฉย ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ลิเวอร์พูลก็อยู่ในขั้นตอนการเจรจาและต่อรองค่าตัวนักเตะทั้งสองรายนี้มาอย่างยาวนานใช่เรายืนยันได้ว่าจะลิเวอร์พูลจะไม่ทำพลาดเหมือนกับดีลนักเตะทั้งสองรายนี้อีกต่อไปแล้ว และในดีลการย้ายทีมของอังเดรนันลิเวิร์น จะใช้ความพยายามอย่างเต็มที่เพื่อที่จะปิดดีลนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้เพราะพวกเขาลิเวอร์พูลได้ทราบแล้วว่า หากมีการเจรจาที่ล่าช้าและต่อรองมากจนเกินไปก็อาจจะทำให้พวกเขาไม่ได้ตัวนักเตะที่ต้องการเข้าสู่ทีม ดังนั้นลิเวอร์พูลน่าจะยื่นข้อเสนอแบบเต็มจำนวนตามที่ทางฟลูมิเนเซ่นั้น ต้องการเพื่อเป็นการชี้ขาดไปเลยว่าท้ายที่สุดแล้ว ตัวนักเตะนั้น จะเลือกย้ายซบทีมไหนกันแน่ เพราะทางลิเวอร์พูลก็มีความเชื่อมั่นว่าการที่พวกเขามีการเจรจาพูดคุยกับอังเดรมาอย่างยาวนานนั้น อาจจะทำให้ตัวนักเตะตัดสินใจเลือกลิเวอร์พูลมากกว่าสโมสรอื่น โดยทางด้านของ ยู โอ เอ สื่อชื่อดังบราซิลได้ออกมาอ้างถึงข้อมูลที่สำคัญว่า สโมสรฟูมิเนเซ่นั้น พร้อมที่จะขายอังเดรทรินดาเดออกจากทีมในช่วงตลาดเดือนมกราคมนี้เป็นที่แน่นอนแล้ว และค่าตัวขั้นต่ำของอังเดรนั้นจะอยู่ที่ราคา สามสิบห้า ล้านยูโร และราคาอาจจะมีการปรับสูงขึ้นมากกว่าถ้าหากมีการประมูลราคาแข่งกันจากหลายสโมสร แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าค่าตัวจำนวนดังกล่าวนี้ถือว่าไม่แพงแต่อย่างใดเมื่อเทียบกับความสามารถของนักเตะรายนี้ และแม้ว่าในตอนนี้สโมสรฟูแล่มจะก้าวขึ้นมาเป็นทีมผู้ท้าชิงในดินนี้แข่งกับลิเวอร์พูล แต่หลายฝ่ายก็เชื่อว่าลิเวอร์พูลนั้นยังคงเป็นทีมเต็งหนึ่งในดินนี้ที่มีโอกาสได้ตัวอังเดรเข้าสู่ทีมมากที่สุด เพราะพวกเขามีการเจรจาและตกลงทางวาจาล่วงหน้าเอาไว้แล้ว แต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นความชัดเจนในเรื่องนี้น่าจะมีออกมาให้เห็นกันในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้ว่าสุดท้ายแล้ว อังเดร จะตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมไหนกันแน่ เหลือเชื่อโรแบร์โต เฟอร์มิโนกำลังจะถูกทางอัลฮิลาลขายทิ้ง หลังเพิ่งย้ายไปร่วมทีมได้ไม่ถึง หก เดือนเต็ม อัปเดตข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับทางด้านของโรแบร์โต เฟอร์มิโนอดีตกองหน้าระดับโลกของลิเวอร์พูลที่เพิ่งจะหมดสัญญากับลิเวอร์พูล และได้ย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรอัลฮิลาลทีมดังในลีกซาอุดีอาระเบียแบบฟรีค่าตัวเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้โรแบร์โต เฟอร์มิโนมีข่าวว่ากำลังจะหมดอนาคตกับทางด้านของอัลฮิลาลในเร็วๆนี้ หลังจากที่จนถึงตอนนี้กองหน้าชาวบราซิลรายนี้ทำผลงานได้ไม่คุ้มค่าตัวจนทำให้ถูกวิจารณ์อย่างหนัก และกำลังเสี่ยง ที่จะถูกขายออกจากทีมไปในทันทีในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ โดยรายงานนี้มาจากทีมทอล์กสื่อชื่อดังได้ออกมาตีข่าวว่า ในตอนนี้ทางด้านของสโมสรอัลฮิลาลทีมชื่อดังในลีกตะวันออกกลางกำลังตกเป็นข่าวว่าทีมของพวกเขานั้น พร้อมที่จะขายโรแบร์โต เฟอร์มิโนอดีตกองหน้าลิเวอร์พูลออกจากทีมไปในช่วงตลาดหน้าหนาวที่จะถึงนี้เลยทั้งทั้งที่เพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวเฟอร์มิโนมาร่วมทีมได้ไม่ถึง หก เดือนหลังจากที่ในตอนนี้ศูนย์ยืนหน้ารายนี้กำลังงอถูกวิจารณ์อย่างหนักเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นที่แย่มากๆและยังไม่มีวี่แววว่าจะดีขึ้น ทั้งที่ตัวของเขานั้นเป็นกองหน้าความหวังของทีมและสวมปลอกแขนกัปตันทีม อัลฮิลาลอีกด้วย โดยนับตั้งแต่ที่เฟอร์มิโนย้ายมาค้าแข้งที่ซาอุดิโปรลีกนั้น ตัวของกองหน้ารายนี้ก็เพิ่งจะยิงประตูไปได้เพียงแค่ สาม ประตูกับอีก สาม แอสซิสต์เท่านั้นจากการลงสนาม สิบสาม นัดในช่วงที่ผ่านมา และด้วยฟอร์มอันย่ำแย่ของเฟอร์มิโนนี้เองถือได้ว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ฟอร์มของทีมอัลฮิลาลไม่ดีตามไปด้อวยอจนทำให้ในตอนนี้แฟนบอลอัลฮิลาลเริ่มหมดความอดทนกับกองหน้ารายนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว และได้ออกมาเรียกร้องให้อัลฮิลาลขายเฟอร์มิโนออกจากทีม โดยด่วน เพราะเล่นไม่คุ้มกับค่าตัวเกือบ เจ็ดแสน ปอนด์ต่อสัปดาห์ที่ทีมต้องเสียไปหาย ห่อกับนักเตะรายนี้แต่เล่นได้ไม่คุ้มค่าเหนื่อยเลยแม้แต่น้อย แน่นอนว่าการที่เฟอร์มิโนกำลังมีฟอร์มการเล่นที่ต่ำกว่ามาตรฐานอยู่ในเวลานี้ ทำให้มีโอกาสสูงมากที่ตัวของเขานั้นจะถูกปล่อยตัวออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้ และย้ายกลับมาค้าแข้งในลีกยุโรปอีกครั้ง แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังไม่มีความชัดเจนออกมาว่าอัลฮิลาลนั้นจะปล่อยตัวเฟอร์มิโนออกจากทีมในช่วงตลาดหน้าหนาวนี้จริงหรือไม่ และถ้าหากมีการย้ายทีมเกิดขึ้นจริงๆแล้ว หลักก็สโมสรถัดไปของเฟอร์มิโนจะเป็นสโมสรไหนกันแน่ ดังนั้นความชัดเจนทั้งหมดนี้น่าจะมีออกมาให้เห็นกันในช่วงตลาดเดือนมกราคม ที่จะถึงนี้แต่ถ้าเฟอร์มิโนถูกขายออกจากทีมไปจริงๆแล้ว หลักก็ถือเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับนักเตะรายนี้เป็นอย่างมาก เพราะมีพรสวรรค์เต็มเปี่ยมและไม่สามารถปรับตัวเข้ากับลีกซาอุ และสโมสรใหม่ได้นะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อย่าลืม ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ